สวัสดีครับพี่น้อง ตอน 4 โมงเย็น 16 นาฬิกากว่าๆ ครับ เอาบรรยากาศตัดข้าวมาให้พี่น้องเบิ่งอีก พุ้น ไฮ่นั่นตัดแล้วล่ะพี่น้อง ไฮ่เทิงนั่น เบ่งน้ำใส่แล้ว ฝนก็บ่มาพี่น้อง กำลังสิมามื้อนี้ ตกก็บ่พอกะท่วม บ่พอละอันหงดอกพี่น้อง ตกก็บ่พอสิหงย้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ก็เลยมาตัดข้าวไฮ่นี่ ไฮ่ใหญ่สามไฮ่ก็สิ ไฮ่นั่น ไฮ่นี่ แล้วก็สิไฮ่นี่ ไฮ่ใหญ่ ไฮ่พุ้นตัดแล้วพี่น้อง ที่ลงให้พี่น้องได้เบิ่ง กับไฮ่สุดท้ายมันหญ้าหลายมาตัดก่อน คุยข้าวตัดออกแล้วก็สิป่งเห็นเลยเด้พี่น้อง นั่นน่ะ เป็นคุยฮอยข้าว ข้าวกำลังป่ง ตัดมื้อเช้านี่พี่น้อง ข้าวป่งยอดแล้ว อีก 2-3 มื้อก็แทงหลายแล้วครับพี่น้อง เอาบรรยากาศอันนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่ง 4 โมงกว่าๆ ครับ ฝนกำลังสิมาพี่น้อง ตั้งเค้ามาแล้ว ฝนตั้งเค้ามาแล้ว ฝั่งนี้ก็แกล่แล้วครับ ทางฝั่ง ตกนี่แหม ให้ได้หงน้ำ ได้ขังน้ำใส่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ตัดแล้วก็สิได้ขังน้ำใส่ ฝนบ่มาก็สิได้สูบเอาตั๊วพี่น้อง สิได้สูบเอา ไฮ่เทิงนั่นสูบเต็มแล้ว แล้วก็บกแล้วละพี่น้อง ก็สิได้ตัดหญ้าอีก หญ้าหลายๆ แต่ว่าตัดนี่คือทีเดียวเท่านั้น บ่ได้ตัดอีก พุ้นไฮ่หนึ่งครับ ไฮ่ใต้ลงไปอีก ยังอีกอยู่ สี่ ห้า หกไฮ่ เจ็ด แปดไฮ่ครับ เก้าไฮ่ 10 ไฮ่พอดี เหลืออยู่ 10 ไฮ่ก็สิประมาณ คันบ่ฮ้อน มื้อเช้า มื้อแลงก็สิได้มื้อละสองสามไฮ่พี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศฝนตก ฝนตกครับ ฝนตก ฝนสิตก ฝนสิมา ฝนสิตกแน่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ถ้าสิตกเสมอบ่พี่น้องเอ้ย ตกคู่มื้อละ แต่ว่าหันบ่แฮง บ่พอสิหงย้อน เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ข้าวม้วนนี่เพิ่นพ่นออกอะ กำลังเกิดแล้วเด้พี่น้อง สามแล้วก็มีพ่นน้ำบกแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตามวิถีแบบชาวนามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ลงไฮ่ลงนายามนี่ เอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจ เอาบรรยากาศชาวไร่ชาวนา ท้องทุ่ง ข้าวกำลังสิต้องตั้งกกตั้งกอแล้วล่ะพี่น้อง ตัดออกอะพอดี เข้าเดือนกรกฎาครับผม ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเทื่อ EP หน้าเด้อครับพี่น้อง